สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่กะเตยล่าเสร็จแล้วครับพี่น้องกะซอยกันเก็บสิ่งเก็บของครับพี่น้อง หลายคักครับพี่น้อง
ได้ยินเสียงกักกุกกักกุกกักอยู่เน้นเน้นแล้วบอกปิดอ่ะ
กวน กวนคักเลย
เน้นอ่ะเน้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เน้นเอาเลยว่าปิดเลยหมดแล้วหมดคนยังหมดแล้ว เน้น จะทำไรช่วยเพื่อนบ้าน
เจอตัวแล้วครับ เจอตัวแล้วคนสร้างการ
คนสั่งการ
นี่เดี๋ยวคนสร้างการนะ
นู่น
บอกว่าปิด
นู่นเลยคน
ปิดรถ
เจ้าว่าเราตัวดีนะเจ้าเราตำบล
เจ้าคณะตำบลเลย
การแล้วก็ ไอ้อะไรนะดำเนินการแล้วก็ ปฏิบัติการ
โอ้ เจ้าคณะตำบลที่ตั้งใจทำลายข่อย
โอ้คักแท้
เพิ่นบอกมาแล้วบอกเพิ่นบอกมาแล้ว
โอ้โหใส่ลายแท้เนาะ
นะ เป็นบ่
ใส่ลายกันแท้นี้ ตาเกียรติโคตรเน้น
บนเวทีอีกอะ ข้างล่างน้องๆอะ แดนเซอร์เก็บสิ่งเก็บของกันครับเก็บร่างเก็บหยังครับ คนละไม้คนละมือครับ แสงบ่ค่อยดีครับพี่น้อง ส่วนไฟเราก็ยังบ่หลายครับพี่น้องเพื่อจะทัดตัวบน คนเพิ่นครับ ตัดสองตัวครับ ส่วนไฟเราก็ ส่วนรถบัสเราก็ ต้องท่าครับท่าน้องๆเก็บของครับพี่น้อง ท่าน้องๆขึ้นรางขึ้นหยังให้แล้วครับ
ง่วงนอนง่วงนอน
<laughs>
แยกปัสสาวะอุจจาระ ไหลแล้ว
เป็นบรรยากาศครับหลังเต้ยลาพี่น้อง ฟ้าวกันพากันเก็บข้าวเก็บของครับ ดีครับ ครับจารย์เกมครับมือมิกของมือไฟของเราครับ
ของครับเต่า
<laughs>
ได้ สายเม็ดได้เนี่ย สายเม็ดอันสายเส้นใหญ่บ่ต้องอันใส่มัดไว้ทั้งนอก เอาบันไดออกก่อน เอาของข้างใต้ออกหมดเลย
ต่างคนต่างฟ้าวเก็บครับเพราะมื้อนี้เรามีงานต่อครับงานอยู่โคราชครับมื้อนี้ เดินทางต่อโคราชครับมื้อนี้ จั่งใดก็ไปให้กำลังใจกันนำแหน่เด้อครับ โคราช ระยะทางประมาณ200กิโลครับพี่น้อง
ขึ้นมาเลย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับเป็นกำลังใจให้กันครับ
เนี่ยตาขวาง
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ